เอาทีนี้พามาแล้วหนึ่งงานที่เกาะมุยค่ะคุณผู้ชม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททสำนักงานเกาะสมุยนะ ได้รวมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุยค่ะ จัดกิจกรรม Taste of สมุยค่ะ ส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของเกาะสมุยผ่านอัตลักษณ์ด้านอาหารวัฒนธรรม และก็วิถีชีวิตของเกาะสมุยอย่างแท้จริงค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นางสาวนิธารัตน์วานิจเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่าทททสำนักงานเกาะสมุยก็ได้รวมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุย และการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรม Taste of สมุย เพื่อที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของเกาะสมุยผ่านอัตลักษณ์ด้านอาหารวัฒนธรรม และก็วิถีชีวิตของสมุยอย่างแท้จริงค่ะ และการในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะมีการนำเสนอรสชาติอาหารหลากหลายนะคะจากร้านค้าระดับมิชลิน ร้านท้องถิ่นและก็โรงแรมในเกาะสมุยกลายเป็นการส่งเสริมอาชีพ และก็สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการท้องถิ่นของเกาะสมุย
อืม
เนื่องจากว่าอาหารเนี่ยถือเป็นภาษาสากลนะที่สามารถจะเชื่อมโยเชื่อมโยงให้ผู้คนหลากหลายวัฒนธรรมได้อย่างลึกซึ้งและก็เป็นสื่อกลางที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือของชุมชน
ครับ
ในการขับเคลื่อนเกาะสมุยให้เป็นจุดหมายปลายทางแห่งประสบการณ์อันน่าประทับใจกับนักท่องเที่ยวที่ว่าเดินทางมาเที่ยวที่เกาะสมุยค่ะ
ครับ ครับ
และก็นอกจากนี้ค่ะกิจกรรมที่จัดขึ้น
อืม ครับก็มี มีเป็นการทำความเข้มแข็งนะครับของชุมชนโดยการนำเสนอเมนู
เออ
signature นะครับจากร้านยอดนิยมที่ได้รับอ่าได้รับการแนะนำโดยมิชลินนะครับ
ค่ะ
ได้ได้แก่ร้านกะปิสตอร้านทวนลุงไข่พินซิรินะครับอ่าร้านนั้นทวนลุงไข่และก็ร้านพินซิริและก็เปิดประสบการณ์กับร้านรับรสชาติแบบมุยมุยแท้ๆจากชาดาเชฟเทเบิลนะครับอ่าเสบียงเลบ้านสวนหลังซาดนะครับและก็ครัวหน้าบ้านก็นำมาเสนอนักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมไลฟ์สไตล์นะครับที่สำคัญของเกาะสมุยเกิดการรับรู้และเข้าใจวิถีชีวิตวัฒนธรรมอาหารถิ่นของชาวเกาะสมุยนะครับ
อืม ค่ะ
จากการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับถ้านึกถึงเมนูเกาะมุยนี่อะไรบ้างอ่ะน้องยิ่งออม
น้ำชุบเหรอ
เออน้ำชุบไอ้เนี่ยน้ำชุบพริกไรนะหมูคูอะไรแบบนี้นะ
น้ำชุบพริกด้วยนะ เอ อ ค่ะ